สวัสดีค่ะ วัลย์ สวนครัว วันนี้ก็จะเก็บพริกนะคะ เพราะว่าพริกลูกเริ่มเยอะก็เก็บออกบ้างนะคะ เพื่อที่พริกจะได้มีลูกใหม่ออกมา ก็จะเก็บไปขายให้เพื่อนบ้านนะคะ มาชมพริกด้วยกันค่ะ พริกหนุ่มถ้าหากปล่อยให้เป็นลูกสุกก็จะเสียหายเยอะมาก เพราะว่าพริกนะคะ พริกหนุ่มเขาก็จะกินลูกแบบนี้ค่ะ ลูกของพริกหนุ่ม ถ้าหากว่าปล่อยให้สุก เราก็จะได้น้อยกว่านี้นะคะ ตอนนี้ก็เก็บขายไปเลยดีกว่านะคะ จะได้ ไม่เสียหายมากไปกว่านี้ นะคะ ลูกของพริกหนุ่ม ลูกยาวดีมากเลยนะคะ แต่ก็เริ่มมีลูกที่งองอบ้างเหมือนกันค่ะ เพราะว่าพริกนะคะ พอออกลูกมา นานๆเข้าก็ลูกก็จะเริ่มไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราต้องเอาฮอร์โมนมาบำรุงได้อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเก็บลูกออกหมดก็จะนำฮอร์โมนมาฉีดพ่นอีกค่ะ ที่สำคัญนะคะ เราไม่ได้มีปุ๋ยหมักใส่ทางโคนต้นด้วยนะคะ ช่วงนี้ เดี๋ยวฝนหยุดจะไปเก็บขี้วัวมา หมักแล้วก็จะมาใส่พืชผักอีกค่ะ ช่วงนี้ฝนก็หยุดตกมาหลายวันแล้วนะคะ อากาศเริ่ม ท้องฟ้าเริ่มดีขึ้น ตอนนี้ฝนเริ่มไม่มี จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วมั้ง เพราะว่าตอนนี้เห็นมีน้ำค้างลง นะคะ วันนี้ก็มาเก็บพริกกันนะคะ พริกพันธุ์นี้จะไม่เผ็ดนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็พอแล้วค่ะพริกเก็บ เดี๋ยวจะเอาไปใส่ถุงนะคะ อันนี้ก็น่าจะได้ประมาณสักสามกิโลเห็นจะได้ ค่ะ ตอนนี้ก็เก็บมาเสร็จเรียบร้อยมาแพ็คใส่ถุงไปชั่งแล้วนะคะ ได้สามกิโล แล้วก็มีพริกขี้หนูสวนด้วยนะคะ นี่นะคะ ครึ่งประมาณครึ่งกิโลค่ะ กล้วยเครือนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเริ่มมีลูกสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวมา ตัดลงมาเลยค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่ตัดลงมาก็รับเครือไม่ไหวนะคะ เพราะว่าเครือยาวมากก็เลยทำให้กล้วยเสียหายไป หลายหวีด้วยนะคะ นี่ค่ะ กล้วย ลูกแบบนี้นะคะ หวีหนึ่งก็มีหลายลูกอยู่เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ เริ่มสุกแล้วค่ะ เพราะแก่จัดแล้วค่ะ เริ่มมีลูกสุกเหลืองๆ วันนี้ก็เลยมาตัดคนเดียวค่ะ เอาไม่อยู่ก็เลยล้มลงมาทำให้กล้วย มีปัญหาลูกฉีกลูกขาดไปเนี่ยค่ะ หวีหนึ่งนะคะ ก็ น่าจะได้อยู่ที่ประมาณสักยี่สิบลูกได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ลูก หวีหนึ่งนะคะ ยี่สิบลูกได้ค่ะ เดี๋ยวยกไปไว้นะคะ ข้างในบ้าน เครือใหญ่มากเลยค่ะ เวลาตัดลงมานะคะ เขา ยังไม่จะจริงๆจะค่อยๆโน้มลงมา ทีนี้พอเครือใหญ่มาก พอตัดเสร็จ ตัดไปได้หน่อยเดียวนะคะ เครือก็หักลงมาเลยค่ะ หักลงมาก็เลยให้เกิดความเสียหาย เวลาตัดกล้วยเครือใหญ่ๆแบบนี้ต้องช่วยกันนะคะ สองคนน่าจะได้อยู่ นี่นะคะ ล้มลงมาแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ หวีที่หักนะคะ ลูกเขาก็ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่า กล้วยเนี่ยค่ะ พอมีลูกเยอะมากก็เลยทำให้ลูกกล้วยไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่ ก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้าสิบหก หวีนะคะ เครือนี้ กล้วยพันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ไส้เหลืองค่ะ เครือยาวมากเลยนะคะ ก็ตัดคนเดียวก็เลยเกิดความเสียหายแบบนี้แหละค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา เก็บพริกแล้วก็ตัดกล้วยที่สุกนะคะ แล้วก็มารดน้ำพืชผักสวนครัวไม้ประดับ นะคะ ต้นไม้ประดับถ้าเราดูแลบำรุงดีๆเราก็จะมีต้นไม้ที่มีใบที่สมบูรณ์แข็งแรงแบบนี้ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะสำหรับคนที่ทำ สวนครัวหรือว่าปลูกพืชผักอยู่ข้างบ้านก็จะวันหนึ่งก็จะมีงานไม่ค่อยซ้ำกันเท่าไหร่นะคะ วันวันหนึ่งก็ทำอยู่กับ ต้นไม้ธรรมชาติแบบนี้นะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชม ถ้าหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ในการทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกัน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องวัลย์ สวนครัว สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ